โอ้ยฟัง
<coughs> เฮ็ดหยังยาย
เอาฟาง
เอาฟางไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกินตัว
อืมเฮ้ยบ่แม่นเขาเอาให้งัวให้ควายกิน เจ้าสิกินได้ติ
โอ้ยตา ยายจะบอกให้เด้อ
เออ
งัวมายังกินได้
เอาอันนั้นงัว
คนก็จะกินได้ตัว
เอา
นี่จะเอาไปกิน
เออ ไปกินโลดเจ้าคนเดียวเจ้า
บ่ได้ดอก
อืม
ตา
ข้อยบ่กินนำเจ้าหรอก ข้อยบ่กินนำเจ้าดอกเด้อ
บ่กินจังไดตา
อืม
เฮามาอยู่นำกัน
อืม
ยายกินอิหยังตาก็ต้องกินนำตัว
เออ เจ้าไปชวนคนอื่นกินนำเจ้านั่นเถอะ
แต่ว่างัวมันยังกินได้เนาะ
อืม
ภาษาอะไรแต่งัวยังกินได้คนก็จะกินได้ตัว
ฟันตาบ่คือฟันงัวเนาะ
แต่ว่าพอไปถึงบ้านให้ตาลองกินก่อนเด้อ
อ้าว ยายแหละเอากินให้เบิ่งก่อน
ให้ตากินก่อน
<laughs>
ถ้าว่าตาว่าแซ่บยายก็จะกินน้ำ
อืม ให้ยายกินก่อน
เออ นี่จะเอาไปจะเอาไปกิน
เออ เอาไป
เฮาบ่มีงัวตา
อืม
เฮาก็เอาไปกินเองก็ได้ตัวเนาะ
เออ ยายกินโลด
เออ
ยายกินคนเดียวเด้อ อย่าพาลูกหลานข้อยไปกินนำเด้อ <laughs>
ภาษาอะไรเรามันอยู่ด้วยกันตา
อืม
เฮาอยู่ด้วยกันมีหยังเฮาต้องแบ่งกันกินตัว
เออ จะอันอื่นข้อยกินอยู่ยาย
เออ เขาให้เฮายังแบ่งกันกินฟางเนี่ยยายก็ต้องแบ่งตากินตัว
<laughs> ยายกินคนเดียวโลด
เนาะ แต่ให้ยายให้ตากินก่อน
อืม
ตาชิมก่อนเด้อ
เออให้
เออถ้าถ้าตากินได้ยายก็จะกินน้ำ
อืม ถ้ายายชิมได้ตาก็สิชิมนำ
เนื้องัวก็ยังกินได้แม่นบ่
อืม
เอองัวมันก็กินฟางแหละตา
เขาก็กินเนื้องัวเนาะเขาบ่ได้กินฟาง
เออ เฮาก็กินฟางคืองัวตัว
เออ ตายายไปกินโลด
เอ อ
ไปเอาไป
เอ้ยเอาไปให้ตากินก่อนเด้อ
อืม พี่เอาไปขึ้นทั้งรถพี่
ไหนไปทางไหน
พี่
โอ้ตาลองชิมก่อนเด้อ
เออ
ยายจะกินทีหลัง
เนี่ย อืม
ให้ตากินก่อน
อืม ถ้า
ตาบอกว่าแซ่บตาก็กินไปโลดคนเดียวเด้อ
อืม เออ ถ้ายายว่าแซ่บตาก็กินนำอยู่
เออ เออไปก่อนอยู่ตรงไหนเนาะรถนี่เอาไปกินนะ
อืม
งัวนี่เอาไปกินก่อน